บกัน นะคะตอนนี้ให้เด็กๆดูที่สไลด์ก่อนนะคะ เด็กๆดูที่สไลด์ก่อนเลย นะคะฟังคุณครูอธิบายก่อนก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะคะเพราะไม่เช่นนั้นให้นักเรียน ดูคุณครูไปด้วยนะคะแล้วก็ ดูสไลด์ไปด้วยอาจจะไม่เข้าใจนะคะตอนนี้ให้นักเรียนดูที่สไลด์ก่อนนะคะทำความเข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดู นะคะ อ้าวเรือรบ นะคะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คืออะไรคะ กระดาษใช่ไหมลูกกระดาษสีที่เหมือนกับที่เราพับอะไรคะพับปลาทองก็คือกระดาษสีกี่หน้า เออกระดาษสีหน้าเดียวนะคะในการพับนะคะงานงานพับทุกชนิดส่วนมากเราจะตัดกระดาษให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รู้จักสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหมคะ เออเราจะตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้งสี่ด้านเป็นยังไงคะ เท่ากันเก่งมากเลยเรามาดูขั้นตอนแรกเลยนะคะ นี่ เขาบอกว่าให้เราพับนะคะ ให้เราพับนักเรียนดูก่อนนะคะลูกดูที่สไลด์ก่อนเพื่อความเข้าใจยังไม่ต้องลงมือปฏิบัตินะคะเพราะถ้านักเรียนปฏิบัติไปด้วยจะทำให้นักเรียนไม่เข้าใจแล้วก็จะพับออกมาไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าให้พับกระดาษเป็นแนวทะแยง นะแนวทะแยงแล้วก็คลี่ออก นะคะ จากนั้นพับทั้งสองด้าน นี่นะคะพับกระดาษให้เป็นแนวทะแยงก็คือพับให้ไปให้เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม นะคะทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งกี่ด้าน เขาบอกว่ากี่ด้านคะ อ่าทั้งสองด้านเลยนักเรียนดูนะคะอ่า ทั้งสองด้านเลย เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นต่อจากนั้นนะคะข้อขั้นตอนที่สอง ให้เราคลี่อะไรคะลูก คลี่กระดาษออก นะคะเมื่อเราคลี่กระดาษออกแล้วเราพับปลาย ปลายแหลมนะคะด้านใดด้านหนึ่งให้นำตรงยอดเนี่ยให้มาอยู่ตรงไหนคะ ตรงจุดกึ่งกลาง นะคะให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางเลยนะคะแล้วเราก็พับ ต่อไปดูขั้นตอนที่สามขั้นคุณครูบอกแล้วถ้าใครไม่สนใจ ไม่ดูนะเรือจะออกมาไม่สวยด้วย เป็นยังไงคุณครูบอกแล้วถ้านักเรียนไม่ไม่ตั้งใจดูนะอ้าวขั้นตอนที่สาม เมื่อกี้เราพับทบมาแล้วใช่ไหมคะให้มาอยู่จุดตรงจุดกึ่งกลางแล้วใช่ไหมลูกอ่าจากนั้นเราก็พับขึ้นไป พับขึ้นไปให้เหลือ เห็นไหมคะเหลือตรงส่วนที่เป็นสีม่วงเนี่ยประมาณหนึ่งเซน นะคะพอพับเหลือแล้วเราก็พับจากยอด นะคะพับจากยอดลงมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะลูก ต่อไปต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่แล้วนะเริ่มจะยากแล้วเริ่มจะยากขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนที่สี่ อ่าเห็นไหมคะพอเราพับได้แล้วนี่เห็นไหมลูกเราพับพับขั้นตอนที่สามแล้วนะคะเขาบอกว่าให้เราพับครึ่ง นะคะพับครึ่งหนึ่งเข้าหากัน อ่า พับครึ่งหนึ่งเลยนะคะให้เข้าหากันเลย นี่จะได้ดังรูปนี้ เห็นไหมคะ พับกลับมาเลย แล้วก็วางดูวิธีวางด้วยนะคะพับเข้าหากันแล้วจากนั้น จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนพับ นะคะพับด้านล่าง ขึ้นมาเลยจับด้านล่างเมื่อสักครู่นี้นะคะขึ้นไปให้เห็นเป็นเส้นอะไรคะ เป็นเส้นอะไรเอ่ยเส้นตรง เมื่อกี้มันอยู่ยอดปลายแหลมอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะให้นักเรียนยกปลายแหลมขึ้นมาเลย ให้ขนานกลายเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะแล้วมันจะเหมือนรูปอะไรคะลูก จะเหมือนรูปอะไร เออจะเหมือนรูปเรือแต่ยังไม่เสร็จ แต่ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จนะคะ ต่อไป ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่าให้เราเนี่ยคลี่กระดาษออก ที่เราพับไว้เมื่อกี้เนี่ยเราคลี่ออกมาเลยนะคะ แล้วให้เราจับส่วนที่เป็นด้านบน จับส่วนที่เป็นด้านบนนะคะเมื่อเราคลี่กระดาษออกแล้วนะ ให้เราจับส่วนที่เป็นตรงกลางด้านบนเนี่ยนะคะ จับเอาไว้ อีกมือหนึ่งส่วนอีกมือหนึ่งจับนักเรียนเห็นปลายแหลมไหมคะแหลมรอยพับมาลูกตรงกลางเห็นไหมลูก เห็นไหมคะลูกนั่นแหละจับตรงปลายแหลมที่อยู่ตรงกลางกระดาษนั่นแหละกดลงไป อ่า กดลงไปนะคะ นี่เห็นไหมคะอีกมือหนึ่งจับไว้แล้วอีกมือหนึ่งกดตรงกลางไว้ เห็นไหมคะลูกพอเราจับกดลงไปแล้วนะคะเราก็พับ ทั้งสองข้าง อ่า นี่นะคะพับทั้งสองข้างเลย เห็นไหมคะก็จะได้อะไรออกมาคะ จะได้เรือออกมาแต่เรือลำนี้เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะลูกยังไม่เสร็จเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไมคะ ตกแต่งอ่า ตกแต่งอันนี้เขาใส่เขาว่าตกแต่ง ตกแต่งหน้าต่างใช่ไหมคะลูกเรือก็ต้องมีหน้าต่างหรือว่าเรือรบก็ต้องมีอะไร มีอะไรคะมีปืนใช่ไหมลูกอ่าเราก็นำสีเมจิกนั่นแหละที่เราเตรียมมา มาตกแต่งเลย อ่า อันนี้นะคะตกแต่งให้ได้อันนี้จะเป็นทางด้านนอนใช่ไหมคะแต่เรือลำนี้สามารถลอยได้ด้วยนะ อ่าเราก็จับมันตั้งขึ้น นี่ไงคะเราก็จับมันตั้งขึ้นมันก็จะตั้งเป็นยังไงคะ อ่าเรือก็จะตั้งแล้วสามารถนำไปลอยได้ที่ไหน ในไหนคะลูกในน้ำโน่เรือลำนี้เก่งจังเลย มีสมรรถภาพดีมากนะคะเพราะลอยได้ทั้งในน้ำและ บนบกอ่าพร้อมที่จะทำหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ้าว ถ้าพร้อมแล้วนะคะลูกถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะพับไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ เดี๋ยวพับไปพร้อมกับคุณครูนะคะช้าๆ อ่า เดี๋ยวพับไปพร้อมๆกันเลยกระดาษสีมันมีทั้งสองหน้าใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ มีทั้งสีที่เป็นด้านสีแล้วก็เป็น ด้านขาวใช่ไหมคะ แล้วแต่นักเรียนว่านักเรียนอยากจะให้ อยากจะให้ตัวของเรือ เป็นด้านเป็นสีอะไรนะคะอันนี้ อ่าแล้วแต่นักเรียนจะนักเรียนจะพับนะคะถ้าเราเอาด้านสีขึ้น นะคะตัวของเรือก็จะเป็นสีอะไรคะเป็นสีแต่ส่วนที่เราจะตกแต่ง ตกแต่ง หน้าต่างจะกลายเป็นสีขาว นะคะแต่ถ้านักเรียนจะเอาด้านขาว พับด้านขาวไว้ด้านบนนะคะตัวที่เป็นเรือ ส่วนที่เป็นท้องเรือก็จะเป็นสีอะไรคะ เป็นสีขาวแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวเรือหรือว่าตรงที่เป็นหน้าต่างก็จะกลายเป็นสีของนักเรียนอ่าพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะอ่า คุณครูใช้เอาสีขึ้นข้างบน นะคะคุณครูใช้สีขึ้นด้านบนขั้นตอนแรกเขาบอกว่าอย่างไรเอ่ย บอกว่ายังไงคะ ให้เราพับ ขึ้นไปตามทะแยงใช่ไหมคะลูกอ่าทั้งกี่ด้าน อ่าพับไปพร้อมๆกันเลย อ่า ทั้งกี่ด้านคะอ่าอันนี้หนึ่งด้านแล้วนะเดี๋ยวรอคุณครูรอค่ะ คุณครูรออยู่นะคะ อ่า อ่าด้านที่หนึ่งก่อนนะคะด้านที่หนึ่งเสร็จหรือยัง ด้านที่หนึ่งเสร็จหรือยังเอ่ย อ่า พับแล้วรีดเลยนะคะลูกรีดให้เรียบเลย อ่าเสร็จหรือยังคะครั้งที่หนึ่งเสร็จหรือยังเอ่ย อ่า อ่าคุณครูพับครั้งที่หนึ่งแล้วนะแล้ว ต่อไปคุณครูพับครั้งที่สอง อ่า ทั้งสองด้าน อ่า ของนักเรียนได้กี่ด้านแล้วคะ เอาวางไว้ที่พื้นเลยลูกแล้วก็พับจับมุมให้เท่ากัน อ่า เห็นไหมคะแล้วเราจะเห็นรอย เราจะเห็นรอยทั้งกี่รอยคะ ทั้งสี่เลยเราจะเห็นรอยเห็นไหมคะลูก อ่า อ่า นะคะ จากนั้น จากนั้นนะคะจับ ให้กระดาษเอาด้านแหลมให้เข้าเข้าหาเรา นะคะด้านแหลมเข้าหาเราส่วนด้านแหลมที่อยู่ด้านบนด้านแหลมที่อยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาให้อยู่ตรงกึ่งกลาง พับลงมาเลยนะคะให้อยู่กึ่งกลาง เราไม่พับเลยลงมานะคะพับให้อยู่ตรงกลางเส้นเลยแล้วก็ตรงกลางกระดาษ จากนั้นทำไงคะ ลูด เอานิ้วเราลูดเลย เอาลูดเลยนะคะ อ่าต่อไป นะคะเมื่อได้แล้ว พับปลายแหลมนะคะพับปลายแหลมของกระดาษที่เราพับมาเนี่ย ขึ้นไป แต่คุณครูไม่ได้ขึ้นไปหมดนะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปจนสุดเลยเราพับขึ้นไปขึ้นไป นะขึ้นให้เหลือตรงนี้นะคะเหลือตรงนี้ช่วงสัน กับตรงที่เราพับเนี่ยประมาณหนึ่งเซน อ่าพับขึ้นไปเลย เห็นไหมคะ แล้วก็ลูด ลูดให้เรียบ ลูดให้เรียบนะคะ
พับใหญ่เกินไปไหมหรือว่า
นะคะต่อจากนั้นตรงปลายแหลมนี้ยังแหลมอยู่ใช่ไหมคะ จับพับลงมา จับพับลงมาให้ชน เห็นไหมคะว่าจะเป็นทั้งหมดเหมือนจะเป็นชั้นกี่ชั้นคะ นี่พับลงมาเลย
เหมือนนกเลย
อ่า ได้ยังคะ อ่าได้แล้วนะคะต่อจากนั้น ให้เราทำอะไร พับครึ่งเห็นไหมคะมันจะมีรอยอยู่ใช่ไหมคะลูกรอยพับที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นี้ ที่เราพับไว้ขั้นตอนแรกจะมีรอยพับอยู่ เราพับไปเลย อืม อ่าเห็นไหมคะ มันน้ำหุ้ม เมื่อพับแล้วพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนยก ปลายแหลมนะคะที่ ที่แหลมเข้าหาตัวเราเนี่ยนะคะให้เรายกขึ้น ยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปเลยให้ กลายเป็นเส้นอะไรคะ เส้นตรงขนาน เห็นเส้นตรงไหมคะลูกให้เป็นเส้นขนานเลย อ่า เห็นไหมคะพอเรายกเสร็จแล้วเราก็รีดให้เรียบ ทุกขั้นตอนเราต้องรีดให้เรียบด้วยนะคะ เวลาที่นักเรียนยกยกตัวเรือนะคะลูก นักเรียนดูเอาปลายแหลมนะคะปลายแหลมจะวิ่งเข้าหาตัวเราอยู่ใช่ไหมคะปลายแหลมจะอยู่ตรงตัวของเรานะคะจะจะทิ่มมาทางตัวเรานะคะเราก็ยกตรงปลายแหลมเนี่ยขึ้นไป พับขึ้นไปให้กลายเป็นเส้นอะไรคะลูก ตรงเส้นกระดาษเนี่ยให้กลายเป็นเส้นตรง อ่า นะคะ ต่อจากนั้นทำยังไงคะ เขาบอกว่าให้เราคลี่กระดาษออกใช่ไหมคะ อ่า ใช่ไหมลูกอ่าคลี่กระดาษจะเป็นไงคะคว่ำ อ่า เห็นไหมคะเราปั้มไว้แล้วอีกมือขวาเราจับที่ไหนจับตรงบริเวณส่วนที่เป็นอะไรคะ เป็นด้านบนของตัวเรือนะคะมือซ้ายมือซ้ายของนักเรียนนักเรียนเห็นรอยตรงกลางนี้ไหมคะ รอยแหลม รอยแหลมที่อยู่ตรงกลางนะคะให้นักเรียนจับกดลงไป นะคะแล้วเราก็ยก มันจะพอดีมุมเลยลูก เห็นไหมคะ อ่า ยกขึ้นมาเลย แล้วจับด้านข้าง นะคะจับด้านข้างพับเอาเลย มันจะพอดีกับกระดาษที่เราพับไว้แล้วว่าลูกเป็นรอยของเราที่เราพับไว้ เห็นไหมคะ แค่นี้เองเราก็จะได้เรือแล้วหนึ่งลำ จากนั้นเราก็รีดนะคะ รีดให้เรียบเลย นะคะรีดให้เรียบ นะคะแล้วขั้นตอนสุดท้ายทำอะไร ขั้นตอนของการอะไรคะ ตกแต่งอะไรลูก ตกแต่งหน้าต่างนะคะเรียนก็ใช้สีของเรา ที่เราเตรียมมานะคะสีของเราเตรียมมาเนี่ยมาวาด วาดหน้าต่าง ถึงกับถอนหายใจเลยเหรอคะ ดูเหมือนจะไม่ยากใช่ไหมลูกยากไหมคะ อ่า ทำทั้งตกแต่งกี่ด้าน ทั้งสองด้านเลย อ่าเห็นไหมคะ นะคะ นักเรียนอาจจะทำอะไรลูกตรงนี้คุณครูวาด วาดอะไรเอ่ย เรือก็ต้องมีอะไรคะ เรือต้องมีอะไร สมอเรืออ่า นะคะเราก็ตกแต่งไปนะคะ อ่าตอนนี้เรือของเราก็เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะเรือ อ่าทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะ บอกแล้วว่าไม่ยากเลยนะคะ อ่านักเรียนลงมือทำเลยใครที่ทำไปพร้อมๆคุณครูอาจจะ เสร็จแล้วก็ได้นะคะ